งนะคะ อดีตก็เป็นพนักงานประจำนะคะ ปัจจุบันแมงก็ลาออกนะคะ จากงานประจำเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาทำอินดีมแบบเต็มเวลาเลยนะคะ ปัจจุบันนะคะ รับรายได้จากอินดีมนะคะ สองปีเนี่ยรับไปมากกว่า สามล้านบาทแล้วค่ะ
ครับผมสุชาติชินบุตรครับ เป็นพนักงานประจำของบริษัทบางกอกไทย ตอนนี้ได้ลาออกแล้ว ว่ามาทำอินดีมครับ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาศึกษาอินดีมในเริ่มต้นแล้วครับ รู้สึกว่าจะเต็มร้อยแล้วครับ ตอนนี้
เยี่ยมเลยครับ
หนูอ่าอรุณคำศรีเมืองนะคะ ก็สนใจอยากสมัครทำอินดีมค่ะ ปกติก็ทำอาอาชีพเป็นรปภรักษาความปลอดภัยนะคะ ตอนนี้ก็สนใจอยากจะมาทำอินดีม
ทำอินดีมครับ
อ่าอยากทำอินดีมเพราะว่าอยากปลดหนี้ค่ะ
อยากปลดหนี้เนาะอ่า
ค่ะ
ท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ พี่อุนะคะพรทิพาเลิศนาวนิจกุลนะคะ ปัจจุบันอายุ ห้าสิบหก ปีค่ะ ทำอินดีมก็เพราะว่ารายได้มันไม่พอกับค่าใช้จ่ายค่ะ เราก็เลยต้องหารายได้เพิ่มนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะ พี่อุตัดสินใจเลือกทำอินดีมอย่างเดียวค่ะ
โอเค ตอนนี้มีผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วครับ
ก็มีผลลัพธ์หลักล้านขึ้นแล้วค่ะ
ว้าว ท่านต่อมาครับ
สวัสดีค่ะ พี่กุ๊กไก่นะคะชนิสาบุประสิทธิ์ค่ะ ก็เดิมเป็นเจ้าของธุรกิจ สาม ธุรกิจค่ะ แต่เจอวิกฤตโควิดเป็นหนี้ สี่ ล้านนะคะ ก็พลิกผันทำอินดีมค่ะ ตอนนี้ก็รับไปได้ สามแสนแล้วนะคะ
อืม
ยธัญรัตน์ภักดีนะคะ ตอนนี้ทำงานเป็นพนักงานประจำห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ
โทษนะครับ โทษนะ
ตัดสินใจทำอินดีมเพราะว่าเอ่อเป็นหนี้บัตรเครดิตค่ะ แต่ตอนนี้คือมาทำได้ระยะหนึ่งแล้วค่ะ ก็มีรายได้ก็ หกหมื่น บาทแล้วค่ะ
ว้าว ท่านต่อมาครับ
ประพันธ์เจียบประชาค่ะ ชื่อเล่นกสินะคะเอ่อปัจจุบันก็คือเอ่อมีอาชีพที่ทำอินดีมแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงหลานควบคู่กันไปด้วยค่ะ
ครับ ตอนนี้มีผลลัพธ์เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ก็มีผลลัพธ์แปดแสนบาทนะคะ
ว้าว ท่านต่อ
ครับ ผมนาทีบุญมาศนะครับเอ่ออาชีพก็เป็นพนักงานประจำบริษัทโบราคาวไทยแลนด์นะครับ ซึ่งที่มาทำอินดีมเนี่ย ผมมองเห็นโอกาส
อืม
โอกาสที่จะมี passiveincome
อืม
กับโอกาสที่จะรวยได้ครับ
อืม สุดยอดเลยครับ
ปัจจุบันนี้เอ่อปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีรายได้อยู่หมื่นกว่าบาทนะครับ
หมื่นกว่าบาท ว้าว สุดยอดเลยครับ ท่านต่อมาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะชนิพาชยาพันธ์ค่ะ อดีตพนักงานห้างนะคะ ปัจจุบันออกมาทำอินดีมเต็มตัวนะคะ ก็มีรายได้อยู่ที่ สี่หมื่น บาทแล้วค่ะ
ว้าว สุดยอด
สวัสดีครับ ผมพี่เน่งนะครับ พี่เน่งอินดีมเติมพงษ์วยวัฒน์นะครับ ปัจจุบันอายุ หกสิบสอง ปีแล้วครับผมอ่าเข้ามาทำอินดีมนี่เพราะว่าเป็นหนี้นะครับ แล้วก็มองหาช่องทางที่จะปลดหนี้ หาช่องทางที่จะ สร้างรายได้อีกหนึ่งกระเป๋าหนึ่งครับว่า เห็นว่าอินดีมเนี่ยผมที่ผมทำงานประจำมาก็เยอะหลายหลายอาชีพแล้วครับก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับเพราะว่ายิ่งทำยิ่งเป็นหนี้ยิ่งทำยิ่งต้องลงทุนแต่ผมตัดสินใจมาทำอินดีมเนี่ยตอนนี้ผมก็มีรายได้จากอินดีมแล้วทางครอบครัวก็สามแสนกว่าบาทแล้วครับผมมั่นใจว่าอินดีมเนี่ยพาผมและครอบครัวปลดหนี้ได้แน่นอนครับ
ว้าว ว้าวท่านต่อมาครับ
สวัสดีครับผมพี่อ้วนอินดีมนะครับหรืออินทชัยเลิศลาวิกุลนะครับผมอายุห้าสิบหกปีแล้วนะฮะที่ที่ได้มาทำอินดีมเพราะว่าเห็นแฟนเขามีรายได้ ค่อนข้างเยอะนะฮะตอนนี้รายได้ทั้งครอบครัวถ้ารวมแล้วหลักแสนขึ้นไปแล้วนะครับผมก็เลย
นะ
ก็อยากทำเหมือนกันนะฮะแล้วแล้วคิดว่ามันคงไปได้นะฮะในอนาคตมันเป็นธุรกิจออนไลน์นะฮะมันจะทำให้ เราสามารถ เดินได้มากกว่าธุรกิจปัจจุบันตอนนี้นะครับหวังว่าสำเร็จกับอินดีมนะครับผม
ว้าว ครับสุดยอดครับสวัสดีครับท่านต่อมาครับ
ค่ะ <laughs> กุ้งนางค่ะสมใจวงเมฆค่ะอดีตก็เป็นแม่ค้านะคะแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะปัจจุบันนะคะทำอินดีมควบคู่กับงานที่ทำอยู่ที่บ้านด้วยนะคะก็ตอนนี้ค่ะที่ทำอินดีมคือให้เวลากับอินดีมมากๆเลยนะคะเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีหนี้จากการทำธุรกิจนี่แหละค่ะนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะมีรายได้รวมทั้งครอบครัวนะคะสามแสนกว่าบาทแล้วค่ะ
สวัสดีครับ อ่าจอร์จนะครับภูชิตตุ้มไทยสมนะครับ ก็ อดีตเป็นพนักงานประจำรปภนะครับ ก็ตอนนี้ก็ตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจอินดีมครับผม เหตุผลที่ตัดสินใจเข้ามาทำอินดีมเนี่ยเพราะว่าเป็นหนี้การพนันนะครับ ก็มีรายได้รวมมากกว่า สามหมื่น บาทแล้วครับผม
ว้าว
ศรีพุทธง เมื่อก่อนผมเป็นอดีตพนักงานประจำแล้วก็อดีตไรเดอร์ มาเจออินดีมได้อย่างไร วิกฤตครับ วิกฤตและประสบอุบัติเหตุสองอย่างมาคู่กันรายได้ผมสามแสนบาททั้งครอบครัว